ค่ะ วันนี้จะพามาเอากุ้งขึ้นแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้ว มาชมกันเลยจ้า น้ำลดเยอะเลยนี่ น้ำลดเยอะมาก อุ๊ย ถูกอยู่ เอา
นู่น
เริ่มถูกแล้ว
น้ำมันลดแล้ว
เอ้า น้ำลด เริ่มถูกแล้ว
โอ้ย เอาขึ้นมาทำไม
เยอะๆๆ เริ่มถูกแล้ว เริ่มถูกแล้ว พรุ่งนี้ดักใหม่ พรุ่งนี้ดักใหม่เนี่ย ฮะ ฮะ
ไป เอาอีกอัน
นี่ เริ่มถูกแล้ว ไป ไป เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว อะไรวะ ถูกอยู่ ถูกกว่าวันอื่นอีก ถูกอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดักดีๆ
ดูตัว ชุบ อึ๊บ
นู่น ถ้าอยาก อุ้ย โดนปูด้วย ถ้าอยากให้ถูกเยอะๆ ต้องตรงบ้านยายเอ็มอ่ะ มันจะเป็นเสาไอ้นั่น มีปู มีปูด้วย ลูกลืมไปว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์คนมันเล่นน้ำนะ หอยเยอะๆๆๆ ถูกอยู่นะ
มองไม่เห็น ห้าตัวไม่ใช่
ห้าตัวไง
ถูก
ถูก
บรรยากาศ
หายตาพี่อยู่ทางนี้ เดี๋ยวน้ำลดเยอะๆ เดี๋ยวจะพามาหาหอย ทำไมมันลึกจัง
รอทางยัง รอทางยัง
ถูกเยอะ ไป กี่นาทีละ
รถ
นี่ค่ะ ห้าอันเราลองดักดูก็ได้อยู่นะคะ เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะดักเต็มเลย 16 เต็มระบบพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เต็มระบบ